โอเคสำหรับความชัดเจนข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผู้กองแคทที่เป็นกระแสร้อนในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรามีข้อชี้แจงอะไรถึงขั้นรายละเอียดดังกล่าวครับ
ก็จะขอชี้แจงสามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นเรื่องของการ เข้ามาเป็นตำรวจนะครับ ในกรณีดังกล่าวนั้นข้าราชการตำรวจหญิง นะครับ ได้เข้ามาเป็นตำรวจอย่างไรนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่เลขานุการตำรวจแห่งชาติได้มีตำแหน่งว่างนะครับ ในระดับรองสารวัตร ที่จำเป็นต้องมาทำงานด้านพิธีการการประชุม หรือว่าสารบัญนะครับ ก็ได้มีการ รับสมัครนะครับ ให้มีผู้ สมัครนะครับ โดยขออนุมัติตรในการสมัคร หลังจากมีการสมัครแล้วเนี่ยก็จะใช้วิธีการคัดเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบสัมภาษณ์หรือวิธีการอื่นใด ตามคุณวุฒิที่ได้เปิดรับสมัคร แล้วก็ได้เข้ามาเป็น ข้าราชการตำรวจ แต่มีกฎกตรมีเงื่อนไขว่า ผู้เข้ามาเป็นตำรวจในลักษณะนี้จำเป็นที่จะต้องบรรจุเป็นสิบตำรวจตรีก่อนนะครับ เมื่อผ่านการอบรมรอสอ จะได้ ยศร้อยตำรวจตรีนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะถือว่า เรา ได้ชี้แจงในเรื่องของการเข้ามานะครับ ในส่วนที่ ประเด็นในเรื่องของ เรื่องยศที่ได้เลื่อนเร็วนะครับ ในลักษณะของการเข้าตามคุณวุฒินะครับสำหรับคุณวุฒิปริญญาตรี ร้อยตำรวจตรีถึงร้อยตำรวจโทนะครับ ก็จะประมาณหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ร้อยตำรวจโทเป็นร้อยตำรวจเอก จะต้อง ครองยศ สามปีนะครับ ในส่วนของ คุณวุฒิปริญญาโทและปริญญาเอกร้อยตำรวจตรีเป็นร้อยตำรวจโท ใช้เวลาประมาณหนึ่งปี แล้วก็ ต่อไปครองยศอีกหนึ่งปีก็จะได้ร้อยตำรวจเอกนะครับ ก็ในกรณีของข้าราชการตำรวจหญิงดังกล่าว ได้เข้าอบรมกส ร่วมกันกับเพื่อนประมาณสามร้อยห้าสิบคน สามร้อยสิบนายนั้นก็จะมีหลักเกณฑ์ ดังกล่าวนี้ไม่ใช้เหมือนกันทุกคนนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมีอภิสิทธิ์ที่จะได้ยศ นะครับเร็วกว่าใครต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ทุกๆคนนะครับ
สำหรับคุณวุฒิของ ผู้กองแคทเนี่ยตรงนี้ถือว่าถูกต้องตามขั้นตอนหรือว่าถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่มีการเปิดรับสมัครนะครับ
ครับก็ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่ได้เปิดรับสมัครนะครับ เป็นคุณวุฒิปริญญาโทครับ
ในส่วนของการรับสมัครของตำแหน่งของผู้กองดังกล่าวเนี่ยตรงนั้นมีการเปิดรับสมัครลักษณะยังไงรับกี่คนแล้วก็รับกี่คน อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นการ สำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติได้ขออนุมัติตรในการเปิดรับสมัครเข้ามาในช่วงนั้นสี่คนสี่นายนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดก็คือถ้าพูดภาษาง่ายๆ หน่วยใดๆของสำนักงานแห่งชาติ ที่อาจจะต้องการสเปคในส่วนที่ต้องการคนมาทำงาน ก็จะมีการกำหนดว่าเข้ามาแล้วเนี่ยอยากได้คนที่จบอะไรมาทำงานด้านไหนก็จะเขียนสเปคเข้ามาโดยขออนุมัติจากตรเมื่อตรอนุมัติส่วนของสรกก็คือ เลขานุการตำรวจแห่งชาติก็จะไปดำเนินการสรรหาโดยที่มีการเปิดรับสมัครครับก็ใครที่มีคุณวุฒิตรงตามที่ได้เปิดไว้ก็จะมาสมัครแล้วค่อยมีการคัดเลือกต่อไปนะครับ
ผู้กองแคทเนี่ยฮะถือว่าเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลนสำหรับตำแหน่งดังกล่าวใช่ไหมฮะ
คำว่าคงไม่พูดคำว่าขาดแคลนนะครับการเข้ามาเป็นตำรวจนั้นมีได้หลายหนทางนะครับมีตั้งแต่การสอบแข่งขัน มีตั้งแต่ทายาท มีตั้งแต่การโอนย้ายจากหน่วยราชการอื่นเข้ามาเป็น มีการคัดเลือกนะครับ ในส่วนของความขาดแคลนก็เป็นอีกหนึ่งที่สำนักงานชาติได้มีการ รับ บุคคลภายนอกเข้ามาเป็นตำรวจเช่นในเรื่องของ นักวิทยาศาสตร์นะครับพิสูจน์หลักฐานหรือว่าสายงานต่างๆที่สามารถที่จะมาทดแทนในสิ่งที่เราขาดแคลนก็จะถือว่าเป็นวุฒิขาดแคลนครับ
โดยเฉพาะวุฒิที่ ผู้กองมาสมัครเนี่ยใช้วุฒิมหาบัณฑิตนิเทศใช่ไหมฮะตรงนี้ถามว่าด้วยความเคารพเป็นเป็นวุฒิที่ขาดแคลนเลยนะคนเรียนนิเทศนะครับ
ไม่ไม่ผมผมเรียนนะครับว่าไม่ใช่ขาดแคลนครับเป็นเป็นความต้องการของหน่วยที่จะเขียนสเปคคนที่จะเข้ามาบรรจุรับราชการในระดับรองสารวัตรแต่ว่าในเรื่องจุดนี้ก็จะมีสเปคหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ย ที่ต้องการก็มีการเปิดรับสมัครให้คนที่มีคุณวุฒิครบแล้วก็มีหลักเกณฑ์ครบถ้วนได้เข้ามาสมัครตรงจุดนี้ก็จะถือว่า เป็นเป็นความต้องการของหน่วยเพื่อตอบสนองความต้องการของหน่วยนะครับ
ในส่วนหลักสูตรกอศเนี่ยฮะปกติแล้วปีหนึ่งเนี่ยจะรับกันกี่รอบและเห็นข่าวระบุว่าปีละสี่รอบรอบละสามร้อยความชัดเจนตรงนี้คือ
คือจริงๆหลักสูตรกอศก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่จะให้บุคคลภายนอกที่เข้ามาเป็นตำรวจเนี่ยได้มีการอบรม แต่แต่ละปีก็จะมีประมาณหนึ่งรุ่นนะครับตั้งแต่สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนาย ซึ่งถ้าเกิดว่าในบางปีมีการรับสมัครจากบุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นเหตุผลต่างๆก็คือการ สอบแข่งขันทายาทหรือว่า คัดเลือกแล้วก็โอนย้ายต่างๆมีจำนวนมากกว่าหลักสูตรก็จะทดไปเรียนในอีกปีหนึ่งนะครับปี